สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน วันนี้จะมารีวิว งาน CZ455 วันนี้จะมาเทสการคัดปลอกกัน มีเพื่อนๆสมาชิกท่านหนึ่ง ทักมาในไลน์ว่า เวลาคัดปลอกขอแบบสโลโมชั่นได้ไหม เดี๋ยวไปดูแบบสโลโมชั่นเนาะ พี่ก็อุตส่าห์ขอมาแล้วก็อย่าให้เสีย จัดให้ตามคำขอ เทสด้วยกระสุน6นัด นัดที่1นัดที่1ปกติบรรจุนัดที่2จริงๆลูกมันมีเยอะกว่านี้นะ แต่ผมยิงเทส งานไป ก็เหลืออยู่แค่นี้นะ เหลืออยู่ประมาณ6นัด ก็เทสให้ดูเท่าที่มีว่าการคัดปลอกเป็นยังไงนะ ตัว CZ45 สามารถขึ้นเข็มได้ที่คันรั้ง เนี่ยคันรั้งที่ผมจับนั่นแหละ มันสามารถขึ้นเข็มได้เลยนะครับ ขึ้นลำพร้อมยิงอ่ะ ตัวนี้เป็นงาน แม็ก10นัดนะ แต่รอแม็กอยู่ยังไม่มานะ แล้วก็ต้องใส่เซฟด้วย เนื่องจาก เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้งานนะ แล้วก็ เจ้าของเป็นผู้หญิงด้วยนะครับ ระบบ safety ความปลอดภัยต้องมีทุกกระบอกนะครับ ต้องมีทุกชุดนะครับ ไม่อย่างนั้นอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้นะครับ เนี่ยดูการคัด ดึงมาช้าๆดึงด้วยนิ้วเดียว นี่ นิ่มๆเลยครับ ถามว่าเวลายิงไปแล้วเกิดปัญหาไหม ปัญหาที่เจอก็คือ กระสุนบวมนะครับ กระสุนบวมอาจจะติดนะครับเทสไปประมาณ 40 กว่านัดนะครับ ติดต่อกัน มีปัญหาอยู่ประมาณ 3-4 นัดนะครับ ที่ต้อง เคลียร์ออกนะครับ เนื่องจากกระสุนบวมติดรังเพลิงนะครับ แต่ที่เหลือ อีก 40 กว่านะครับ 41 นัด ประมาณ 41 นัดนะครับ ปกติหมดนะครับ แล้วเวลาเหตุผลนะครับที่ถาม กันเข้ามาว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ปล่อยไหม แล้วผมให้ ทักมาทางไลน์เนี่ยครับ 1นะครับ มันเป็นกฎของ YouTube นะครับ ถ้าเราบอกราคามันเป็นการโฆษณาชวนเชื่อนะครับ มันจะผิดกฎของ YouTube นะครับ 2 เพื่อป้องกันโจรขโมยนะครับ โจรอาจจะขโมยคลิปไปนะครับ และไปบอกราคาตรงตามในคลิปนะครับ หรือบอกราคาตรงตามในคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ให้มีผู้หลงเชื่อโอนเงินนะครับ ท่านจะเสียเงินฟรีนะครับ อย่าเด็ดขาดนะครับ ID Line ผมนะครับ 0951819040 นะครับไลน์เดียวเท่านั้นนะครับไลน์อื่นไม่มีนะครับ 0951819040 ครับ ไลน์นี้ไลน์เดียวนะครับเรื่อง งานเนี่ยผมยังไม่ได้รับนะครับ ตอนนี้นะครับ แต่ชุดนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ เดี๋ยวรอพัฒนาให้จบก่อนนะครับ เอาให้แบบดีๆ ชัวร์ๆเลยนะครับ เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้งานนะครับ และก็ จะได้ขึ้นคำว่ามาตรฐานด้วยนะครับ ชุดนี้ผมใช้เวลา ประมาณ 3 เดือนนะครับ ในการพัฒนานะครับ เนี่ยรอใส่ safe นะครับ ใส่ safe แล้วก็ ใส่ magazine นะครับ ก็เป็นอันจบนะครับ โอเคครับชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับผม สวัสดีครับ